เปิดโปรแกรมวิลล่า สี่ เกมสุดท้ายท็อป โฟร์ ไหวไม่ไหว เรียกได้ว่าตอนนี้สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าฟอร์มกำลังดีเลยครับ ล่าสุดก็ต้องบอกว่าเล่นในบ้านโดนนำก่อนด้วยนะครับ โดนบอร์นมัธนำก่อนจากโดมินิกโซลันกี้แต่ว่าก็มายิงประตูคืน สาม ลูกรวด เก็บ สาม แต้มได้อย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้วิลล่าเนี่ยอยู่อันดับ สี่ ครับ ในการลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมี หกสิบหก แต้มจาก สามสิบสี่ เกมครับ แน่นอนครับสเปอร์เนี่ยตามหลังมา สอง นัด ถ้าสเปอร์เก็บนัดตกค้างได้ก็จะมีแต้มเท่ากันครับ ฉะนั้นเนี่ยวิลล่าก็ต้องมาดูว่าโปรแกรมที่เหลือของเขาเนี่ยจะหนักขนาดไหนนะครับในการลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยภายใต้การนำทีมของอูไนเอเมรี่นะครับสี่เกมที่เหลือถ้าไม่นับฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ที่วิลล่าก็เข้ารอบรองด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่ายากพอสมควรครับโดยสี่เกมนี้ครับวิลล่าจะมีคิวเล่นในบ้านเจอกับเชลซีครับแล้วก็บุกไปเยือนไบรตันก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลแล้วก็นัดสุดท้ายไปเยือนคริสตัลพาเลซสี่เกมนี้นะครับเจอเชลซีเจอลิเวอร์พูลเล่นในบ้านส่วนไปเยือนไปเยือนไบรตันกับพาเลซก็ถือว่าหนักพอสมควรดังนั้นถ้าไม่ชนะรวดเนี่ยก็ต้องลุ้นสเปอร์ว่าอย่าสะดุดเหมือนกันเพราะว่าสเปอร์เองก็เจอสามทีมบนครับทั้งซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลด้วยเพราะฉะนั้นการลุ้นท็อปโฟร์น่าจะมีลุ้นกันไปจนถึงเกมสุดท้ายแน่นอนครับส่วนวิลล่านอกจากท็อปโฟร์แล้วอีกหนึ่งโบนัสคือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเขาผ่านเข้าสู่รอบรองไปเจอโอลิมปิกอสด้วยแล้วก็ณตอนนี้วิลล่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับในถ้วยใบนี้ถ้าเกิดว่าได้หนึ่งแชมป์กับคอนเฟอเรนซ์และได้ไปท็อปโฟร์ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของอูไนเอเมรี่เลยครับแล้วก็น่าจับตาดูว่าโอลี่วัตกินจะยังอยู่กับทีมต่อด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เป็นกองหน้าเนื้อหอมเหลือเกินนะครับถ้าทีมได้ไปแชมเปี้ยนลีกเชื่อว่าวัตกินน่าจะอยู่ต่อครับแต่ว่าถ้าทีมไม่ได้ไปเนี่ยก็อาจจะต้องหาโอกาสในการย้ายไปเล่นทีมที่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกดังนั้นเดี๋ยวลุ้นกันต่อเลยเพราะตอนนี้โอลี่วัตกินฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้วัตกินยิงไป สิบเก้า ประตูครับตามหลังดาวซัลโวอย่างโคพาเมอร์แล้วก็ฮาแลนด์เหลือแค่หนึ่งประตูก็ถือว่าเป็นกองหน้าฟอร์มฮอตที่น่าจะติดทีมชาติไปยูโรกลางปีนี้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าวิลล่าจะจบท็อปโฟร์ได้หรือเปล่ารวมถึงจะได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกไหมว่ากันนัดต่อนัดหลังจากนี้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ